เราจะมาสาธิตการทำปุ๋ยไคตินไคโตซานจากปูนานะครับก็คือปูนาที่เราตายในระบบฟาร์มการเลี้ยงของเราเนี่ยหรือชิ้นส่วนที่เราเนี่ยจากการแปรรูปแล้วเหลือก้ามนะครับเหลือกระดองเหลือชิ้นส่วนต่างๆเราไม่ทิ้งครับเราใช้วัสดุของเราเนี่ยเอานำกลับมาใช้ใหม่มาทำเป็นปุ๋ยไคตินไคโตซานนะครับซึ่งมีผลประโยชน์ในการเร่งรากเร่งใบสำหรับต้นพืชนะครับทำให้เจริญเติบโตดีนะครับแตกใบแตกช่อแล้วก็เพิ่มรากเนี่ยให้สามารถดูดซับสารอาหารเข้ามาเราไม่ต้องใช้สารเคมีที่ไหนเลยนะครับวันนี้ก็จะมีวัสดุง่ายๆที่ทำง่ายๆนะครับ1นะครับผมก็จะมีสารเร่งพด2จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับอันนี้คือเราไปเอาได้เลยนะครับที่เกษตรและสหกรณ์หรือเกษตรของอำเภอทุกอำเภอในจังหวัดของเรานะครับผมอันนี้นะครับแล้วก็มีน้ำเปล่าบริสุทธิ์นะครับผมนะครับมีกากน้ำตาลนะครับแล้วก็พระเอกของเราก็คือนี่นะครับ ปูนาที่ตายแล้วนะครับเศษซากกระดองต่างๆนะครับนำมาใช้ได้เลยอัตราการผสมนะครับผมก็จะมีสูตรดังนี้นะครับคือ3 1 1 3 ก็คือจำนวนเศษปูที่ตายแล้วเนี่ยจำนวน30กิโลกรัมนะครับน้ำเปล่า10กิโลกรัมแล้วก็กากน้ำตาล10กิโลกรัมนะครับผมแล้วก็สารเร่งพล2 1ซองครับ ตอนนี้พร้อมแล้วครับเรามาเริ่มทำกันได้เลยนะครับผม น้ำเปล่าจำนวน20ลิตรนะครับผมใส่ลงไปเลยนะครับ เราใส่ในถังที่เราเตรียมไว้นะครับผม จากนั้นก็ กากน้ำตาลนะครับสูตร311นะครับเราก็ใส่ไปจำนวนนะครับ1ลิตรนะครับใส่ลงไปนะครับผม นะครับนี่คือกากน้ำตาลนะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้นะครับสารเร่งพด2นะครับจำนวน1ซองใส่เข้าไปนะครับผม จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะครับผม เมื่อเราคน ส่วนผสมต่างๆเข้ากันแล้วเนี่ยต่อไปก็เราก็เตรียมปูนะครับผมปูที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ยจำนวน30กิโลกรัมนะครับผมหลังจากนั้นเราก็เทลงไปเลยนะครับเทลงไปเลย นะครับ เทลงไปเลยครับเทลงไป นะครับผม นะครับเทลงไปแล้วเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับเรากดเอาไว้ให้แน่นนะครับกดไว้ปุ๊บเสร็จแล้วกดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ปิดฝาเก็บไว้นะครับ อย่างน้อย20วันครับผม หลัง 20 วันก็จะได้เป็นตัวนี้ครับ นี่ครับนี่พร้อมใช้งานแล้วนะครับผมสามารถนำไปเป็นปุ๋ยรดพืชรดต้นไม้ได้เลยนะครับฉีดใบได้เลยนะครับผมในส่วนนี้นะครับตัวนี้นะครับเราต้องผสมน้ำนะครับ1ลิตร1ต่อ20 ลิตรนะครับในการฉีดผสมนะครับ ใช้ฉีดต้นไม้ฉีดพืชฉีดต้นผักอะไรของเราทุกอย่างนะครับผมนี้สรรพคุณก็คือประโยชน์นะครับเร่งรากเร่งดอกเร่งใบนะครับผมแล้วก็ไม่ที่สำคัญคือปลอดภัยไม่มีสารเคมีตกค้าง